หลังการเปิดตัว iPhone 13 ของ Apple เพียงสัปดาห์เดียวนะครับ EU สหภาพยุโรปก็ได้ยื่นข้อเสนอในการห้ามไม่ให้โทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้ใช้พอร์ตชาร์จมาตรฐานอย่าง USB-C จำหน่ายในภาคพื้นยุโรปได้ แน่นอนว่าเรื่องนี้ Apple ไม่แฮปปี้ แต่ผมหนุ่ยพงศ์สุขแฮปปี้ที่นำเสนอรายงานพิเศษแบไต๋ Green or Greed รักโลกหรือโลภเงิน เราต่างกระจ่างชัดกันไปเรียบร้อยว่า Apple ยึดโยงอยู่กับตัวเองกับพอร์ตชาร์จและสาย Lightning ที่หลายคนชิงชังอย่างน้อยๆก็อีก 1 ปี เพราะการเปิดตัว iPhone 13 นั้นไร้เงา USB-C พอร์ตชาร์จมาตรฐานสากลที่ทั้งอุตสาหกรรมเลือกใช้ เพราะเหตุใด Apple ยอมเลือกหนทางขวางกระแส และยอมให้คนทั้งโลกต่อว่าเพียงเพราะสาย Lightning เพียงเส้นเดียว Lightning เป็นเทคโนโลยีการเชื่อมต่อเฉพาะตัวของ Apple เริ่มใช้ครั้งแรกใน iPhone 5 ที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 2012 โน่นเลย คือเมื่อ 9 ปีก่อน เมื่อแรกเปิดตัว Lightning ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก ๆ เพราะมันเล็กกว่าหัวแบบ 30 พินเดิมของ Apple เยอะ แถมยังพิเศษกว่าพอร์ตอื่น ๆ ในยุคนั้น ตรงที่มันเสียบด้านไหนก็ได้ ไม่ต้องเล็งเพื่อเสียบให้ถูกด้าน เหมือน Micro USB ที่ Android ในสมัยนั้นเลือกใช้กันทั้งหมด แต่จาก Lightning แสน cool ในวันวาน สู่เทคโนโลยีแสนโบราณในวันนี้ เมื่อ USB-C ได้เข้าสู่ท้องตลาดอย่างแพร่หลาย โดยฝั่ง Android นั้นเริ่มใช้ USB-C ตั้งแต่ปี 2015 ในเลอวันสมาร์ทโฟนจากแบรนด์เลอทีวีก่อนที่ในปี 2016 จะถึงคิวของแบรนด์หลักอย่าง Samsung Huawei ได้เริ่มใช้ USB-C ใน Samsung Galaxy Note 7 และ Huawei P9 เราอาจพูดได้ว่า USB-C เหนือกว่า Lightning ทุกด้าน ทั้งความเร็วในการเชื่อมต่อที่สูงกว่า โอนถ่ายข้อมูลได้เร็วกว่ากันมาก การจ่ายกระแสไฟได้มากกว่า ก็ทำให้ชาร์จอุปกรณ์ได้เร็วกว่า เพราะ USB-C มีพินสำหรับส่งข้อมูลและกระแสไฟภายในถึง 24 พิน เทียบกับ Lightning มีเพียง 8 พินเท่านั้นที่ใช้งานได้ในแต่ละครั้ง แล้วทำไม Apple ถึงไม่ยอมเปลี่ยนมาใช้ USB-C ซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆซะที เรื่องนี้อาจไม่ใช่เหตุผลด้านเทคนิค แต่เป็นเหตุผลด้านรายได้และการควบคุม ถ้าผู้ผลิตต้องการสร้างอุปกรณ์หรือสายที่จะมาใช้กับ Lightning ของ Apple ย่อมต้องผ่านมาตรฐาน MFI หรือ Made for iPhone เพื่อให้ได้รับสิทธิ์ใช้งาน เพราะมาตรฐานของ Lightning ที่ Apple กำหนดเอง กำหนดให้อุปกรณ์ในสายมีชิปควบคุมตัวเล็กๆ เพื่อให้การทำงานสมบูรณ์แบบได้ ซึ่งแน่นอนต้องผ่านการรับรองจาก Apple เท่านั้นทำให้ Apple สามารถทำเงินได้จากอุปกรณ์เสริมทุกตัวที่ต้องมาผ่านมาตรฐาน MFI พูดง่ายๆ ก็เหมือนเป็นภาษีที่ต้องจ่ายให้กับ Apple ซึ่งข้อมูลที่เราหามาได้เมื่อปี 2017 ผู้ผลิตต้องเสียค่าใช้งาน Lightning 4 เหรียญหรือราวๆ 130 บาทต่อการเชื่อมต่อทำให้อุปกรณ์เสริมที่เป็นพอร์ต Lightning ทุกตัวแพงกว่าอุปกรณ์ที่เป็น USB-C ไงครับ เข้าใจยัง Apple เคยยอมเปลี่ยนพอร์ตผลิตภัณฑ์ใหม่ในตระกูล iPad กันไปหลายตัวแล้ว ถ้า Apple ยอมเปลี่ยน iPhone ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักตัวสุดท้ายของบริษัท ให้เป็นมาตรฐานกลางที่เปิดกว้างจนมีอุปกรณ์หลากหลายมากๆแล้วในท้องตลาดอย่าง USB-C ก็หมายความว่า Apple จะสูญเสียรายได้ในจุดนี้ และไม่สามารถควบคุมรุ่นของอุปกรณ์ที่จะเอามาใช้ร่วมกับ iPhone ได้อีกต่อไป พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไม Apple ถึงออกลีลากับเรื่องนี้มากเหลือเกิน ก็เพราะเรารอให้ Apple ทำไม่ไหวไงครับ จึงต้องมีคนบังคับ เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2021 ที่ผ่านมานี้เอง หลังการเปิดตัว iPhone 13 เพียงสัปดาห์เดียว คณะกรรมาธิการยุโรป องค์กรฝ่ายบริหารที่รับผิดชอบการออกกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆ ของสหภาพยุโรปก็ได้เสนอข้อบังคับที่จะให้ผู้ผลิตอุปกรณ์ทั้งหมดที่จะขายในยุโรปได้ ตั้งแต่สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต กล้อง ลำโพงพกพา และวิดีโอเกมพกพา ต้องเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C เท่านั้น และใช้มาตรฐานการชาร์จเร็วแบบเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการบังคับให้ผู้ขายเลิกแถมหัวชาร์จในทุกอุปกรณ์ ไม่ต้องตกใจกับกฎนี้ครับ เพราะลองคิดดูเมื่อหัวชาร์จเหมือนกันทั้งตลาดแล้ว หัวชาร์จเดิมที่มีอยู่ก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ผู้ใช้ก็จะซื้อเฉพาะที่จะใช้ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อหัวชาร์จมากมายเกินความจำเป็น การผลิตก็ไม่ต้องผลิตมากเกินไป เรื่องนี้ทำเพื่อให้ผู้ใช้สะดวกสบาย และสามารถลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างมีนัยยะสำคัญครับ ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาสหภาพยุโรปได้พยายามบังคับให้อุตสาหกรรมเทคโนโลยีใช้สายชาร์จมือถือแบบมาตรฐาน ซึ่งก็ถือว่าได้ผลในระดับหนึ่งแล้ว จากพอร์ตชาร์จที่เคยมีมากถึง 30 แบบในท้องตลาด ลดเหลือเพียง 3 แบบในปัจจุบัน ได้แก่ USB Micro B USB-C และก็ Lightning ของ Apple นี่แหละครับ ซึ่งจากผลการวิจัยก็พบว่ายังมีสายชาร์จเหลือใช้ที่ถูกทิ้งเป็นขยะมากกว่า 11,000 ตันต่อปี Apple เนี่ยได้พร่ำบอกแล้วก็ย้ำเรื่องสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด เราเห็นได้จากการทำงานอย่างจริงจังในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ส่งผลกระทบต่อโลกน้อยลง ตั้งแต่เรื่องแพคเกจจิ้งนะครับที่หีบห่อของ Apple ไม่ใช้โฟมในการที่จะบล็อกสินค้าเลย แต่ออกแบบโครงสร้างวิศวกรรมกระดาษ ให้สามารถจะขนย้ายได้โดยไม่แตกสลาย ถ้าจะมีพลาสติกหุ้ม ก็อ้างว่าเป็นพลาสติกจากขยะในทะเล อย่างล่าสุด iPhone 13 นี้นะครับ เราก็ไม่เห็นพลาสติกที่จะห่อหุ้มกล่องอีกต่อไปแล้วนะครับ โดย Apple ก็ได้ตั้งเป้าว่าจะเป็นกลางทางคาร์บอน หรือบริษัทที่ดำเนินธุรกิจโดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเลย ให้ทันปี 2030 นี้ครับ อันนี้เราขอยกนิ้วและยกมือไหว้ นโยบายรักโลกของ Apple เนี่ยดำเนินมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่อัลกอร์อดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐเข้ามานั่งเป็นบอร์ดบริหาร แต่นโยบายรักโลกของ Apple เริ่มส่งผลกระทบต่อผู้บริโภค ก็ตอนที่ Apple เลิกแถมหัวชาร์จและหูฟังที่มากับ iPhone ทุกรุ่น นับตั้งแต่เมษายนปี 2020 ที่ผ่านมา เพื่อหวังใจจะกระตุ้นให้คนใช้ของเดิมที่มีอยู่แล้ว เป็นการลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้ แต่นั่นก็หมายความว่าลูกค้าที่ภักดีทั้งหมดของ Apple ที่แต่เดิมมีเพียงหัวชาร์จที่ใช้สาย USB-A แปลงเป็น Lightning จะต้องมาเจอกับสายใหม่ที่ Apple กรุณาแถมให้เป็น Lightning ที่โยงต้นทางเป็น USB-C คุณก็ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ USB-C อีก 690 บาท หูฟัง EarPods อีก 690 บาท สิริรวมเป็น 1,380 บาท <laughs> ฉลาดไหมล่ะครับ Apple จากข้อมูลของคณะกรรมาธิการยุโรปหรือ European Commission คุณทราบไหมครับว่า Apple มีรายได้จากการจำหน่ายหัวชาร์จมากถึงปีละ 2,400 ล้านยูโร หรือประมาณ 94,000 ล้านบาท และในทางกลับกัน Apple ไม่เคยออกมาเปิดเผยตัวเลขว่าบริษัทประหยัดงบไปเท่าไหร่ กับการไม่แถมที่ชาร์จและหูฟัง ซึ่งเราก็คาดได้ไม่ยากว่าไม่น้อยทีเดียว หากดูจำนวน iPhone ที่ขายได้ในแต่ละปี ประเด็นนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่แฟร์นะครับ แล้วก็ต้องยกประโยชน์ให้กับทาง Apple ไป เพราะว่าการเลิกแถมหัวชาร์จนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อบังคับของ EU เช่นเดียวกันครับ แต่ที่ไม่แฟร์ก็คือพอร์ต Lightning เจ้าปัญหานี้ที่หลายคนก็ตั้งคำถามว่า Apple คุณจะไม่แถมหัวชาร์จ ไม่แถมหูฟังเพราะจะรักโลก แต่กับ iPhone กว่าพันล้านเครื่อง จากข้อมูลที่คุณพูดเองเมื่อต้นปี กับ iPad Gen 9 ใหม่ที่ควรจะเปลี่ยนพอร์ตนี้แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยน กลับกลายเป็นว่าต้องพึ่งพาสายพิเศษที่ปลายเป็น Lightning เสียบเข้าเครื่องคุณ และต้นทางเป็น USB-C ซึ่งลูกค้าเดิมคุณไม่มีพอร์ตแบบนี้ก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์ใหม่อยู่ดี เท่ากับว่าเกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์กว่าพันล้านเส้น โดยที่ใช้กับของที่มีอยู่เดิมไม่ได้ ทาง Apple ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ว่าการบังคับให้มีที่ชาร์จแบบเดียวกันทั้งหมดเป็นการขัดขวางนวัตกรรม ก่อให้เกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์ขนาดมหึมา และสร้างความรำคาญให้แก่ลูกค้า ซึ่งเราขอเห็นต่างว่า Apple เป็นผู้ขัดขวางนวัตกรรมเรื่องนี้มายาวนาน และเป็นผู้สร้างขยะอิเล็กทรอนิกส์ขนาดมหึมา พร้อมสร้างความรำคาญให้กับลูกค้าเสียเองต่างหาก คุณผู้ชมครับ ข้อกำหนดเรื่องพอร์ตชาร์จของยุโรปนี้ ถ้าสำเร็จเป็นจริง เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะโซนยุโรปเท่านั้น แต่ก็ต้องรอการผ่านมติของรัฐสภายุโรปและคณะมนตรีด้วย ซึ่งหลังจากที่บังคับแล้ว ผู้ผลิตยังมีเวลาอีก 2 ปีฮะในการจะเปลี่ยนแปลงพอร์ตของตัวเองให้กลายเป็น USB-C เหมือนกันทั้งหมดได้ ซึ่งกว่าจะเห็นเราอาจจะได้เห็น USB-C ใน Apple iPhone 15 นู่นเลย แต่ทั้งนี้ครับ Apple อาจจะฉีก way ไปเลยในการไปพัฒนา iPhone ไร้พอร์ต 5 เพื่อหวังใจจะใช้กับแท่นชาร์จ MagSafe ของตัวเอง อีก 1,490 บาท คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ